สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่น้อยก็ จะมักหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นทอดกรอบนะคะบ่มีหยังมากมายหมูสามชั้นก็หั่นเป็นตอนๆไว้แล้วนะคะ ใส่พริกไทยลงไปเลยนะคะ น้ำตาลค่ะ แม่น้อยจะให้ออกหวานเข้มนะคะ หวานนำนะคะ รสดีนะคะ น้ำมันหอย ที่แม่น้อยบ่ใส่เกลือเพราะว่าหมูของแม่น้อยนี่อยู่เมืองนอกนี่อยู่สวีเดนเนี่ยหมูสามชั้นส่วนมากเขาจะหมักเกลือมาแล้วนะคะจะเป็นหมูสามชั้นเอือบเกลือมาแล้วนะคะดังนั้นแม่น้อยได้บ่ใส่เกลือถ้าพี่น้องที่ซื้อมายังบ่ทันได้มีเกลืออยู่ในหมูสามชั้นก็ให้เอาหมูสามชั้นนี่ใส่เกลือนำนะคะก็ในส่วนผสมนี่ก็ต้องเพิ่มเกลือลงไปนะคะอันนี้แม่น้อยบ่ได้ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นแม่น้อยเข้มแล้วนะคะ เข้มแต่บ่ถึงกับเข้มหลายนะคะ แม่น้อยก็จะ คั่นไว้จังซี่นะคะแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าบางคนอยากให้เข้าเนื้อหลายๆก็แช่ตู้เย็นได้นะคะแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะเวลาเอามาดาดไฟ เฮ็ดในสูตรเดียวกันนี้นะคะเอามาดาดกระทะเฮ็ดเป็นหมูย่างเฮ็ดเป็นสามชั้นย่างก็ได้นะคะหรือว่าจะเฮ็ดเป็นสามชั้นทอดก็ในสูตรเดียวกันนะคะใส่ส่วนผสมแบบเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ นี่หน่อยก็จะทิ้งไว้แป๊บนึงเพราะว่าตอนนี้ เตาของแม่น้อยหุงข้าวแล้วก็ลวกผักอยู่นะคะดังนั้นเราก็จะรอแป๊บนึงนะคะก็เท่ากับว่าพักไว้พอดีนะคะสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีถ้าอยากกินด่วนก็ยัดค่ะยังไม่น้อยนี่ก็จะไปเข้าในช่องฟิตนะคะเพื่อที่ให้ซอสทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนทอดจ้าหลังจากหมูเราได้ที่แล้วแม่น้อยก็สิใส่ เป็นแป้งสาลี่เหมือนเดิมนะคะแป้งสาลี่ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะคลุกให้หมูเราเวลาทอดแล้วหนังหนังหมูบ่แตกใส่เรานะคะ น้ำมันบ่กระเด็นใส่เฮาพร้อมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกรอบนอกนุ่มในนะคะสูตรนี้ เราจะคลุกหมูสามชั้นกับแป้งสาลี่ลงไปนิดนึงนะคะโดยปกติบ่ต้องใส่น้ำนะคะเพราะเดี๋ยวน้ำซอสในหมูมันก็จะเฮ็ดให้แป้งสาลี่ก่อตัวนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะไปย่อนลงกระทะเลยค่ะเพราะไม่ยังไงตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวหมูกรอบมันจะน่ากินแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะเดี๋ยวเราไปทอดกันจ้า เราตั้งน้ำมันไว้แล้วพอน้ำมันร้อนนะคะเราก็ใส่หมูเราลงไปนะคะ ใส่ทีละแผ่นนะคะบ่ให้มันทับกันเพื่อจะให้มันสุกแล้วก็กรอบเหลืองทั่วกันทุกแผ่นนะคะ เราเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ สูตรหมูกรอบนะคะหมูสามชั้นทอดกรอบแบบง่ายๆนะคะสไตล์แม่น้อยเหมือนเดิมนะคะ สไตล์บ้านๆนะคะง่ายๆ เฮ็ดกับข้าวอย่าเฮ็ดให้มันวุ่นวายยุ่งยากค่ะเฮ็ดยุ่งยากแล้วมันเฮ็ดแล้วมันเมื่อยตัวมันนานมันได้นานได้กิน มันก็เลยเฮ็ดให้เราบ่อยากเข้าครัวอีกนะคะแต่ถ้าเราเฮ็ดง่ายๆจังซี่ มันได้กินทันใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้องก็สิอยากเข้าครัวนะคะอยากเฮ็ดกับข้าวเพราะว่ามันง่ายสะดวกบ่ต้องใช้เวลาเป็นแท้พี่น้องที่เฮ็ดงาน อยู่ในกรุงเทพนะคะหรือว่าอยู่เมืองหลวงใหญ่ๆจังซี่เมืองใหญ่ๆต้อง เมื่อยกับการเดินทางแล้วกลับมาบ้านอยากกินอาหารแซ่บๆนะคะบ่ต้องพึ่งอาหารถุงเราสามารถเฮ็ดง่ายๆอยู่บ้านของเราได้ โดยใช้เวลานิดหน่อยก็สามารถกินได้นะคะนี่คือเทคนิคของแม่ไหย่น้อยนะคะแม่ไหย่น้อยก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะบ่ต้องไปกลับมันนะคะกลับทีเดียวจบเลยนะคะคือปล่อยให้ข้างนึงเหลืองสุกไปก่อนแล้วก็จะกลับอีกข้างนึงนะคะเดี๋ยวเรามารอเบิ่งมันสุกนะคะ ค่ะและนี่ก็คือหมูสามชั้นทอดกรอบแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะเห็นบ่คะน่ากินบ่คะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะง่ายๆนะคะด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บๆ